กติการ่วมกันหัวหน้าฝ่ายบริหารการ
ห้องกิจกรรมที่
กลุ่มสตรีนะคะ
จริงนะนี่ ใส่แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็
วันนี้นะคะท่านจันทบาลอายุวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรงถ่ายเสร็จแล้วจะขอผู้ปกครองขยับเพราะจะเป็นกล้องกลางของเทศบาลท่านจันทบาลอายุวัฒน์นายกเทศมนตรีซึ่งในส่วนพัฒนาเด็กเล็กของเรา
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะ และ
ในการแสดงออกของเด็กนั้นจะเป็นการสร้างสรรค์ที่มีต่อครอบครัวมีต่อ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
บวชอวัยวะเนี่ย
เชื่อกับเรา
ไปรับรางวัลรับรางวัล
นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรงชื่อว่า นายจันทบาลอายุวัฒน์
ภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
เราก็มีการจัดการเรียนการสอนแด่พี่น้องประชาชนของเราทั้งสาม
แล้วก็ขวดสี ค่ะเรามีรางวัลใหญ่ให้นะคะนะคะที่เจ็ดสีแล้วก็มีรางวัลเชิญต่อแถวเข้ามานะคะที่ตอน
เรียบร้อย
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโอ้ยพยายามก็ตายตายสั่นมาแม่ผู้ขาสั่นมาสั่นโอ้ยดีใจด้วยนะลูก
แนะนำตัวก่อนค่ะ
ประหลัดนะคะ เอาอย่างนี้ลูกยายยังไม่ได้เรียก ยายซ้อมยายซ้อมเอาใหม่เอาใหม่เลยนะลูกนะ ขยะนะคะขยะแลกขนมลูกค่ะโอเคไม่ต้อง